โปรดทราบผู้โดยสารอยู่ใกล้ชิดกับชานชาลาที่สี่ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านชานชาลาที่สี่ครับชานชาลาที่สี่ขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังครับ โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สามขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่เก้าขบวนที่เก้ากรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ครับถึงตัวได้นั่งกับขบวนรถที่นี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นเจ้าหน้าที่นั่งบนขบวนรถซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามให้เป็นที่เรียบร้อย Attention please, attention please. The train platform number three, the Uttaravithi Special Express train train number nine, train number nine from Bangkok to Chiang Mai. Passengers over to draw by train, please board train platform number three, platform number three. Thank you. สำหรับในวันนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่เก้ากรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามอยู่ในขณะนี้ จะต้องทำการเปลี่ยนรถจากดีเซลที่สถานีชุมทางบางซื่อโดยใช้เวลาทำการประมาณสิบนาทีครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีเลขที่เก้ากรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ นะครับทำการเปลี่ยนดีเซลนะครับ จากดีเซลสี่หนึ่งสี่ห้าจากกรุงเทพตัวปลอมนะครับเปลี่ยนเป็นดีเซลสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง เป็นรถชุดยาวมาตรฐานสิบสองคันนะครับที่ตัดตู้เสบียงออกเหมือนเดิมนะครับ
ในชานชาลาที่สี่จะมีรถเปล่าวิ่งผ่านเข้ากรุงเทพอย่าเดินผ่านไปมาชานสี่นะคะชานสี่รถวิ่งผ่าน อย่าเดินผ่านไปมาชานสี่นะคะผู้โดยสารรถจะวิ่งผ่านเข้ากรุงเทพ
แป๊บเดียวนะครับดีเซลสี่หนึ่งสามหกทำรถเปล่าเข้ากรุงเทพนะครับ ดูจากลักษณะชุดขบวนแล้วเป็นไปได้สูงมากว่าคือขบวนหนึ่งสี่หนึ่งกรุงเทพอุบลราชธานีสำหรับคืนนี้นะครับ
ระมัดระวังอันตรายด้วยครับในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่าน